80,000ส่วนขานอกนี่เท่าไหร่ไม่รู้ นะครับแต่ว่าครับ วงในนี่อยู่ที่ 80,000 โอ้รุ่นพี่นี่แดงครับ นี่ เพชรน้ำหวานออิทธิศักดิ์
เรา
น้ำเงินนี่ดอกไม้หวานนี่ทีมงานสันติอุบล ส่งเข้าประกวด ประเภทวงนอกนี่จัดจ้านนี่มุมแดงครับ โอ้รูปร่างวันนี้ รูปร่างช่วงชกดีครับน้ำเงินนี่ดอกไม้หวานนะครับที่ถึงจะดู บางกว่าแต่ว่าช่วงชกดูยาวกว่าครับช่วงแขนช่วงขา ก็ต้องลุ้นกันต่อครับโอ้มีแข้งขวามาครับ ดอกไม้หวานเตะขวาคืนด้วยซ้ายครับเพชรน้ำหวาน แข้งซ้ายเพชรน้ำหวานนี่กาดขวาออกครับเป็นการชิงระหว่าง ซ้ายขวาแหละครับ เตะขวามาโดนซ้ายคืนขวามาแหมโต้ทันครับ ไม่กลัวสักอย่างครับนี่ดอกไม้หวานนี่รุ่นน้องไม่กลัวรุ่นพี่ โอ้เตะล่างเตะบนแล้วครับนี่ ดอกไม้หวาน มุมน้ำเงินแดงนี่เพชรน้ำหวานเตะขวาเตะซ้ายขวามาโอ้ต่อยหมัดซ้ายขวา เตะซ้ายโอ้ซ้ายของเพชรน้ำหวาน เพชรน้ำหวานต่อยซ้ายเตะซ้าย ดอกไม้หวานยังไม่โต้ครับ ขยับเข้าหาเตะซ้ายไม่ถึงครับ ก็ ยกที่หนึ่งของทั้งคู่ครับที่ชิงแชมป์ โอ้บางจังหวัดเตะซ้ายขวา เตะขวาเพชรซ้ายโอ้ยซ้ายมา ขวาไปซ้ายมาโอ้ยต่อยหมัดซ้ายขวาบนแล้วแทงเข่าขวา วงในโอ้เตะขวาครับโอ้เตะต่อยโอ้จังหวะนี้ซ้ายสวยครับโอ้เตะต่อยดีเอาเลยครับบอกคืนด้วยขวาครับ ไม่มีเตะขวาแล้วตัว โอ้ออกแข้งเร็วครับเตะซ้าย โอ้ซ้ายกับขวาแล้วครับ เตะขวาซ้ายครับซ้ายเพชรน้ำหวาน ขยับเข้าหาครับดอกไม้หวาน โอ้จังหวะเดินขยับวงในเลยครับดอกไม้หวานเตะซ้ายของเพชรน้ำหวานคืนด้วยขวาติดบังโอ้ต่อยหมัดซ้ายขวาหมดยกที่หนึ่งโอ้ผ่านไปครับยก
สูงต่ำดำขาวไม่ใช่ประเด็นครับคู่นี้น้ำหนักเท่ากันครับ
ยกที่สองครับ ชิงแชมป์ว่างของมวยไทยอาชีพแล้วครับนี่มวยไทยอาชีพบูรพาศรีสะเกษโอ้จังหวะเตะ ขวาของดอกไม้หวาน ซ้ายของเพชรน้ำหวานหวานทั้งคู่นะครับก็ต้องมาดูว่าใครจะหวานกว่า ได้สูงได้ลอยครับดอกไม้หวานนี่โดน
โอ้โหแข้งซ้ายของเพชรน้ำหวานครับ
เตะซ้ายถีบซ้าย ดอกไม้หวานแล้วโดนแข้งซ้ายทิ้งขว เอาสองทีโอ้ซ้ายขวาโอ้ไปขวาเตะ โอ้ไปมาไปมาเลย โอ้ อาวุธนี่ทันกันเลยครับ โอ้สกุลอาวุธนี่ไม่เป็นรองเดินในครับ โอ้แทงเข่าไปคนละที โอ้เบียดมาโดนแทงเข่าซ้ายโอ้เข่าซ้าย
โอ้เสียงเชียร์ ดังกระหึ่มเลยทีเดียว แม่ฐานะเจ้าภาพเสียงเชียร์ดังมากๆวันนี้
โอ้ตื่นเต้นเร้าใจครับมวยคู่นี้ ถือว่าสุดยอด ของคู่มวยหญิงเอกหญิงก็ไม่ได้ครับคู่นี้นะครับนี่ โอ้วันนี้ ชั่งน้ำหนักก็คนไม่พอโอ้แข้งขวาคืนด้วยซ้ายไม่ถึง ซ้ายเพชรน้ำหวานไม่ถึงครับ ดอกไม้หวานก็หยับเข้าหาเตะขวาเจอคืนด้วยซ้าย ตอนนี้นี่ โอ้เตะขวามาติดบัง เตะขวาล่างเตะขวาไม่ทันซ้ายมา ซ้ายขวา โอ้คนละดอกคนละเม็ดขวามา เข้าซ้ายเข้าซ้ายเข้าขวามาเข้าขวาคืนเข้าซ้ายมาขวาคืน โอ้ดักแทง โอ้เข้าซ้ายเข้าขวาเข้าขวามาเข้าขวาคืนเข้าขวาไป เข้าขวามา โอ้ขวาเจอขวาแล้วครับเข้าซ้ายโอ้ คนละดอกคนละเม็ดนี่แค่ยกสองครับนี่ ยังมีเวลาครับโอ้สุดๆเลยครับมวยคู่นี้ ขยับเข้าหาครับ เพชรน้ำหวาน เข้าขวามาโอ้มาจังหวะเตะซ้ายแล้วต่อยซ้าย ซ้ายของเพชรน้ำหวานซ้ายต่อยซ้ายโต้ซ้ายต่อยซ้ายโอ้ขวาโต้ไม่ทัน โอ้ไม่ถึงครับนี่ จังหวะชิงออกก่อนได้เปรียบครับนี่ซ้ายกับขวานี่ก็ต้องมาดูนะครับเตะไม่ถึงครับขวา หมดยกที่สองครับท่านอาจารย์ทิศ
โอ้พี่น้องครับคู่นี้แม่ เรามวยนี่ต้องยื้อต่อกติกา
ยกที่สามครับ ยกครึ่งทางของทั้งคู่ครับนี่แดงนี่เพชรน้ำหวานโอ้แข้งขวาของดอกไม้หวานมาครับน้ำเงินดอกไม้หวานออกแข้งขวา คืนด้วยหมัดซ้ายโอ้แข้งขวามาคืนด้วยซ้าย โอ้ของคอมากดคอมาจังหวะนี้แทงเข่า โอ้ไม่ทันครับ ขยับเข้าหา เพชรน้ำหวาน โดนทีสกัดทีซ้ายครับดอกไม้หวาน ชิงจังหวะแล้วครับตอนนี้ เดินเข้าหาครับโอ้เตะมาโดนแข้งซ้าย ซ้ายแล้วก็คืนด้วยขวาโอ้ แข้งขวาคืน ซ้ายกับขวาครับ โอ้ขวาไปซ้ายคืนขวาไปขวาคืน โอ้แข้งขวาเริ่มทำงานแล้วครับดอกไม้หวานขวาคืนของเพชรน้ำหวาน วงในแทงเข่าขวาไปสองทีเข่าซ้ายสามทีสี่ทีโอ้4 เม็ด 4 ดอกครับชุดนี้ เข้าในชุดนี้ แทงไป4 ดอก ว่ากันต่อครับ โอ้เตะคนละแข้งครับซ้ายเจอซ้ายมา3 แข้ง เดินเข้าใกล้ๆแล้วครับดอกไม้หวานเตะไม่โดนแล้วก็โดนโต้ซ้าย เตะขวาไปซ้ายคืนวงในแทงเข่าโอ้สองดอกคืนด้วยเข่าขวาเข่าซ้ายหัวด้วยขวา วงในเอาซ้ายโอ้ ถึงจังหวะแล้วครับทั้งสองฝ่ายพยายามจะเตะปื้ดครับนี่เตะไม่ถึงขวาซ้ายมาโอ้ลำตัวเลยครับ ก่อนมาเลยแทงเข่าซ้าย ขึ้นเข่าซ้ายโอ้เบียดแทงเข่าซ้ายโอ้ ต้องมองที่เยอะเลยครับ ดอกไม้หวาน โอ้จังหวะ ออกแข้งขวา ขวามาซ้ายคืนโอ้ขวาไม่ถึงครับนี่ดึงตัวหลบทัน ขยับเข้าหาเตะขวามืด โอ้ซ้ายมา ขวาซ้ายเข่าซ้ายสองที แทงเข่าขวาคืนด้วยซ้ายแทงเข่าซ้าย
โอ้โหครับพี่น้อง แม่คู่นี้พี่เลี้ยงอยู่นอกเวทีด้วยนะครับ
หมดยกที่สองครับโอ้ ยก
ศักดิ์เจริญเมืองครับ ยกที่สี่ครับ
หางยงแล้วครับตอนนี้นี่เอาโอ้จังหวะออกแข้งขวา คืนด้วยซ้ายโอ้ยแข้งขวาแข้งขวาโอ้ซ้ายคืนแทงเข่าซ้ายคืนด้วยเข่าซ้ายซ้ายมาขวาคืนโอ้ ตอนนี้นี่กิ๊กก็ขึ้นแข้งซ้ายต่อยซ้ายโอ้มีลูกซ้ายด้วยนะครับนี่โอ้ซ้ายผ่านตลอดหรือไม่โอ้เตะไม่โดนครับนี่ ขยับเข้าหาครับนี่ ก็ชิงจังหวะออกแข้งแล้วครับวงนอกซ้ายกับขวาเอาเตะขวาเข้าครับตรงนี้ขวาซ้ายคืน มีหมัดครับ
อ้าว ไม่แน่ครับแม่ยังเป็น
ต้องเร่งแล้วครับต้องเร่ง
เกมชิงจังหวัดออกแข้งครับนี่ดอกไม้หวานก็พยายามขยับ ซ้ายมาก่อนเลยครับเพชรน้ำหวาน ขยับเข้าไปครับดอกไม้หวาน
ช้าไม่ได้นะครับ ต้องเร็วครับช้าไม่ได้ครับ
ต้องบอกว่าหวานทั้งคู่ครับ ส่วนท่านผู้ชมนี่อาจจะมีเบาหวานบ้างครับ
ความดันความดันด้วยความดันด้วย
เอา
เติมเข้าไปอีก ยกที่สี่ครับ ขู่เอาไว้ขู่เอาไว้เพชรน้ำหวาน ขณะที่ดอกไม้หวาน
โอ้ซ้ายไปครับ 80,000 นะ ท่านนายกบุญมี นี่ขยับกระแทกซ้ายครับเพชรน้ำหวาน
โอ้ ดอกไม้หวานว่ายังไง แม่ แกหยุดไป หายใจหรือเปล่า ดอกไม้หวาน
นี่เกมยกสี่ สำคัญนะ
เดินขู่เลยครับเพชรน้ำหวานนี่เดินขู่แล้วครับตอนนี้นี่รุ่นพี่ขู่รุ่นน้อง อาศัยไอ้นี่เข้าตลอดครับนี่เตะซ้ายต่อยซ้ายเดินขู่เลยครับนี่โอ้รุ่นน้องว่ายังไงโอ้โดนแข้งซ้ายแล้วครับนี่ โดนซ้ายแล้วก็โต้คืนขวา มุมแดงนี่ขยับเข้าหาเตะซ้ายล่างโต้ขวาไม่ถึงครับ หมดยกที่สี่ครับโอ้ ยกที่ห้ายกสุดท้าย ต้องเดินนะครับโอ้ ดอกไม้หวานโดนไปโดนแข้งซ้ายก่อนเลย วงในนี่ เพชรน้ำหวานรวบครับนี่ขึ้นเข่า ติดเชือกกรรมการแยก
เอาละครับ
ว่า โอ้เตะซ้ายแล้วก็ต่อยซ้ายต่อยซ้ายเตะซ้ายไปไก่จะศอกคืน ไม่ถึงครับนี่เตะซ้ายมา ต่อยหมัดซ้ายขวาครับดอกไม้หวานฝันศอก สุดท้ายแก้พลิกตรงที่เข่าซ้ายไปทีนึงครับนี่เพชรน้ำหวาน โอ้ต่อยหมัด โอ้ต่อยหมัดซ้ายแม่นครับตอนนี้
เกมยก5ยกสุดท้ายครับแม่ดอกไม้หวานก็พยายามขยับครับ แม่ดูว่าความยาวครับ
ไม่สู้ไม่มีรู้ชนะเขาว่าอย่างนั้น กัดฟันต่อยแล้วครับ กัดฟันต่อยล้อล่างครับโอ้ เป็นน้ำหวาน
แม่ต้องบอกว่าการผ่านมวยนี่อยู่ที่ฝั่งแดงครับ
ดอกไม้หวานครับ ว่ายังไง
นี่ซ้ายไปอีกครับเพชรน้ำหวาน
ระฆังยังไม่ดังความหวังยังมี ขยับเข้าไป
เตะเท้าเข้าหาครับดอกไม้หวานเอาโดนแข้งซ้าย
พยายามจะเข้าใจหมัดนะครับ เพชรน้ำหวานเพชรน้ำเพชร โอ้ดูครับ
โอ้โห
โอ้โดนเหมือนกันครับ
อย่าชะล่าใจนะ
โดนเหมือนกันครับเพชรน้ำหวาน
โอ้เอาศอก
โอ
มาเสียบ้นะครับดอกไม้หวาน
หมัดกับศอกนะครับที่จะหยุดได้ ดูครับปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์มีหรือเปล่า หมัดกับศอกหมัดกับศอก ต้องมีโป้งปิดบัญชี หมัดปาฏิหาริย์หมัดโป้งปิดบัญชีมีไหม ศอก ศอกตีให้หล่นมีไหม นี่พยายามจะใช้ศอกครับ ดอกไม้หวาน ทางด้านเพชรน้ำหวานอ้าวแล้วครับ
นี่เกมจบครับขอโทษกันครับ ไม่แน่อาจจะมีภาคสองก็ได้ครับ อาจจะเป็น ไปเยือนฝั่งอุบลก็ได้ครับไฟต่อไป
พี่น้องท่านผู้เกียรติที่เคารพครับ คู่นี้เป็นการชกชิงแชมป์ ชมรมมวยไทยอาชีพ บูรพาศรีสะเกษนะครับผลการให้คะแนนปรากฏออกมาดังนี้ครับ กรรมการท่านที่หนึ่งครับ ร้อยตำรวจโทรอดได้ดี ให้มุมแดง 49 น้ำเงิน 47 กรรมการท่านที่สองนะครับ กรรมการบัณฑิตแจ่มประโคนนะครับให้แดง 49 น้ำเงิน 48 นะครับ กรรมการท่านที่3ครับกรรมการเปรียวสุขลอยให้แดง 49 น้ำเงิน 47 เพชรน้ำหวานออิทธิศักดิ์ ดีใจด้วยนะครับให้กำลังใจ ดอกไม้หวานจากอุบลด้วยนะครับ ผลการแข่งขันก็เป็นเอก